สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋าเช้านี้ก็ลุกขึ้นมาตำพริกตำกระเทียมแต่เช้าจ้ะตอแหละตอแหละอยู่ผู้เดียวเนี่ยพี่น้องจ๋ามื้อนี้เมนูเช้านี้ของเราก็คือผัดผักใส่อกไก่ใส่เห็ดจ้า แล้วก็จะมีทอดไก่ให้เด็กน้อยอีกอันหนึ่งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิผัดเป็นมื้อแรกเนาะจ้ะหลังจากที่เราเตรียมของใส่ตู้เย็นไว้แล้วด้วยงบประมาณ หนึ่งพัน บาทจะกินได้กี่วันว่าซั่นว่ารอบนี้ มาลองเบิ่งจ้ะเงิน หนึ่งพัน บาทสิกินได้จักมื้อผัดไปผัดมาพี่น้องจ๋ากระเทียมเกือบไหม้อีกแล้วจ้าเผลอบ่ได้เผลอบ่ได้เฮ็ดกับข้าวนี่พี่น้องจ๋าปล่อยถิ้มไว้แหน่ก็มีแต่เสียบแต่สิไหม้เนาะหลังจากนั้นก็เอาเห็ดลงไปผัดหยอดน้ำหน่อยหนึ่งพี่น้องตอแหละตอแหละอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะจ้า ผัดเห็ดก็สุกๆจักหน่อยก็สิเอาผักลงพี่น้องจ๋าหลังจากนั้นก็เอากะหล่ำลงเอาบักคาลีลงแล้วก็ได้แครอทพอเสริมสีสันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเวลาปรุงรสเด้อพี่น้องแซ่บไผแซ่บมันนัวไผนัวมันใส่ลงไปเลยจ้าอันนี้ข้อยก็สิปรุงประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ๋าปรุงรสบ่คือกันเนาะจ้าแล้วแต่ผู้ใดมักแนวใดก็ใส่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 ลงไปว่าแต่มันแซ่บเนาะพี่น้อง ปรุงรสก็ผัดตะแหละตะแหละจักหน่อยลางคนก็ผัดผักก็บ่ใส่บักพริกเด้อพี่น้องจ๋าแต่ว่าข้อยละมักบักพริกให้มันออกเผ็ดๆจักหน่อยจ้าอันนี้ก็เรียบร้อยอันนี้เป็นผัดอกไก่ใส่เห็ดแล้วก็ใส่กะหล่ำเนาะจ้ะหลังจากนั้นแล้วต่อด้วยเมนูที่สองก็คือทอดปีกไก่ให้เด็กน้อยจ้าทอดปีกไก่ร้อนๆให้ลูกกินไปโรงเรียนกันเด้อจ้าผัดผักบางเทื่อเขาก็กินบางเทื่อเขาก็บ่กินจ้ะต้องเตรียมเมนูที่สองไว้ก่อนอันนี้ทอดไก่ก็ตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง หลังจากนั้นเรียบร้อยเสร็จจ้ะเมนูสองเมนูเช้านี้จ้ะพี่น้องจ๋าเรามานับวันดูว่าเราจะกินได้กี่วันเนาะกับข้าวที่เตรียมในตู้เย็นอันนี้หนุ่มน้อยก็ลงมากินแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนจ้า